ฝนตกอีกแล้วเหรอ หลบที่ไหนดีล่ะเนี่ย เข้าไปหลบที่ตรงนั้นก่อนแล้วกัน ตกหนักเลยแฮะ วันนี้เนี่ย
นี่คุณเป็นใครงั้นเหรอครับ
เอ๊ะ คนคนนี้น่ารักจังเลยแฮะ
มองอะไรงั้นเหรอครับ
เปล่าน่ะ ไม่มีอะไร
นี่คุณอารุครับ มาทำอะไรงั้นเหรอครับ
ก็มาหาคุณยังไงล่ะครับ
เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรักฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราวพราว
นุเซโอ เลิกไปยุ่งกับไอ้สามัญชนนั่นเถอะนะ มันก็แค่สามัญชนชั้นต่ำ เลิกยุ่งกับมันเถอะนะจ๊ะ เพื่อป้า
เออ ครับ ก็ได้ครับ ทำไมคนพวกนั้นถึงต้องใหญ่ขนาดนี้ด้วยล่ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
เรียกผมมามีอะไรเหรอครับ
ผมก็แค่มีเรื่องอยากจะบอกคุณนิดหน่อยนะครับ
ผมก็มีเรื่องที่จะบอกคุณเหมือนกันน่ะ คือผมชอบคุณนะ เซโอ
งั้นเหรอครับ แต่ว่าขอโทษนะครับ พอดีผมมีคู่หมั้นอยู่แล้วนะ อีกอย่างคุณก็เป็นแค่สามัญชน ฐานะเรามันต่างกันเกินไปนะครับ
งี้เองสินะ ที่แท้นายก็เป็นคนแบบนี้นี่เอง
ขอโทษนะครับคุณอารุ
วันที่ตัวฉันไม่มีเธออยู่ และวันนั้นมันก็มาถึง เธอจากไปไม่ลา มาช่วยเช็ดน้ำตาฉันที ฉันอยู่ตรงนี้ที่เดิม ขอให้กลับมาได้ไหม
ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย
สุดท้ายเราก็ต้องมาอยู่คนเดียวเหมือนเดิมอีกแล้วสินะ คือว่า ผมขอฝากสิ่งนี้ให้เซโอหน่อยนะครับ
อ๋อ ได้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้นะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คริสตัลงั้นเหรอ จริงๆเลยนะเจ้าลูกคนนี้เนี่ย ไปทำใครเศร้ามาอีกล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปให้แล้วกันนะ
อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันนั้นก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ